ปัจฉา ตัปปติ ทุกกตัง กรรมไม่ดีย่อมเผาผลาญในภายหลัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระจันทร์สีเลือดเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากคุณลีฟครับ คุณลีฟเล่าว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ผมได้พาแฟนกลับบ้านที่ต่างจังหวัดในภาคอีสาน เราเดินทางมาจากกรุงเทพแต่เช้าตรู่ จนถึงที่หมายในช่วงหัวค่ำ ด้วยความที่เดินทางมาเหนื่อย พอไปถึงบ้าน เราก็กินข้าวกินปลา อาบน้ำเสร็จก็เข้านอนกันเลย เหตุการณ์ก็ดูปกติเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา จนเช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นแต่เช้า เก็บข้าวของที่ขนมาจากกรุงเทพ จากนั้นก็มานั่งกินข้าวที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วงใกล้ๆ ซึ่งด้านหลังแคร่จะมีบ่อน้ำ และถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็นป่าช้าเก่า ซึ่งปัจจุบันมีต้นไม้ขึ้นรกเต็มไปหมด ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่กลัวผี จึงไม่ได้คิดอะไร ก็เลยนั่งเล่นตามปกติ หลังจากกินข้าวเสร็จ ผมก็เผลอหลับไปบนแคร่นั้น จังหวะที่กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น จู่ๆ ผมก็เห็นชายชราผมขาว เคราขาว ยาวรุงรัง ไม่ใส่เสื้อ นุ่งโจงกระเบนลายผ้าขาวม้า มาหยุดยืนที่ปลายเท้าของผม พร้อมกับหญิงวัยกลางคน และเด็กผู้หญิง พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ขอน้ำกินหน่อย ตอนนั้น ผมขยับตัวไม่ได้ จะเปล่งเสียง เสียงก็ไม่ออก อาการเหมือนโดนผีอำ ผมทำได้แค่กรอกตาไปมา พร้อมกับพูดในใจว่า ที่นี่ไม่ใช่บ้านผม ถ้าจะขอต้องไปขอกับแม่แฟนผม ที่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ไม่ไกลกันมาก หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็เดินไปเลยครับ พอผมได้สติ หลุดจากการโดนอำ ผมรีบลุกขึ้นนั่ง พร้อมกับมองหาสามคนนั้น แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่แฟนฟัง ซึ่งแม่แฟนผมก็บอกว่าเคยเจออยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนตอนนอนอยู่ที่แคร่นั้น เคยฝันเห็นผู้หญิงวัยกลางคนกับเด็กมาขอน้ำกิน ในฝันแม่ก็ให้กิน แล้วพอตื่นมาก็เจอแก้วน้ำเย็นวางอยู่บนแคร่ที่นอนอยู่นั้น ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง จากนั้นแม่แฟนก็ทำอาหารใส่กระทงไปวางไว้บริเวณนั้นเสมอ เพราะเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งแม่แฟนก็ทำมาสม่ำเสมอเรื่อยมา จนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บ้านค่อนข้างยุ่งกับการทำงาน จนลืม และไม่ได้ทำอาหารใส่กระทงไปวางไว้เหมือนเคย ปรากฏว่าแม่แฟนก็ได้ล้มป่วยลง มีอาการปวดขามาก จากคนที่เดินเหินได้ปกติ กลายเป็นปวดจนเดินไม่ได้ ไม่ว่าจะทายา ฉีดยา หาหมอเท่าไหร่ อาการก็ไม่ทุเลาลงเลย และหมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น บอกเพียงว่าโอกาสที่จะต้องตัดขามีสูงมาก ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียชีวิตได้หากปล่อยเอาไว้ สุดท้ายแฟนผมเลยต้องพึ่งไสยศาสตร์ พาแม่ไปหาร่างทรงชื่อดังที่กรุงเทพ ซึ่งร่างทรงนี้ก็บอกกับแม่ทันทีว่ามีวิญญาณตามมาจะเอาชีวิต แม่แฟนได้ฟังก็ตกใจ เลยเล่าเรื่องที่ฝัน และเรื่องที่ทำกระทงอาหารไปวางไว้ให้ร่างทรงฟัง ร่างทรงท่านบอกว่านั่นไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางหรอก แต่เป็นพวกสัมภเวสีตั้งหาก ห้ามทำแบบนั้นอีก เพราะเมื่อมันได้รับไปแล้ว หากวันใดที่เราลืมให้อาหารพวกเขา พวกเขาจะหิว และจะติดตามเรา ทำร้ายเรา หรือจะมาเอาชีวิตเราไปด้วย หลังจากพูดเสร็จ ท่านก็เริ่มทำพิธีกรรมบางอย่าง โดยทำกระทงใส่ข้าวเสก ให้แฟนผมกับพ่อแฟน เอาไปวางที่ทางสามแพร่งบริเวณใกล้ๆนั้น พร้อมกำชับว่า วางแล้วห้ามหันกลับไปมองโดยเด็ดขาด จากนั้นแฟนกับพ่อแฟนก็รีบทำตามที่ร่างทรงบอก โดยนำกระทงไปวางแล้วเดินกลับออกมาอย่างไว แต่ระหว่างที่หันกลับออกมานั้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกินกระทงข้าวที่เพิ่งนำไปวาง ทั้งๆที่บริเวณนั้นไม่มีสัตว์หรือคนผ่านไปมาเลย แฟนกับพ่อแฟนได้ยินแบบนั้น ก็กึ่งเดินกึ่งวิ่ง รีบกลับเข้ามาที่บ้านร่างทรงทันที จากนั้นก็ทำพิธีเรียกวิญญาณสัมภเวสีลงหม้อ โดยท่านก็บริกรรมคาถา พร้อมกับใช้ผ้าแดงปิดปากหม้อ เพื่อให้นำไปถ่วงลงคลอง ซึ่งตอนไปถ่วงน้ำนี่แหละครับ แฟนผมเล่าให้ฟังว่า หม้อดินเผาขนาดใบไม่ใหญ่มาก และตอนถ่วงก็ยืนอยู่บนสะพานที่ไม่สูงนัก แต่เสียงที่ได้ยินตอนหม้อกระทบกับผิวน้ำนี่สิ มันดังเหมือนกับเสียงคนตัวใหญ่ๆ กระโดดลงไปในน้ำยังไงอย่างนั้นเลย หลังจากทำพิธีเสร็จ ก็พาแม่กลับมาบ้าน พร้อมกับความหวังว่าแม่จะหายจากอาการปวดขา ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นได้ไม่นาน อาการของแม่แฟนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่มีอาการปวดขามาก ปวดจนนอนไม่หลับ ทนไม่ไหว ใจจะขาด ก็หายเป็นปลิดทิ้งเสียเฉยๆ กลับมาเดินเหินได้ตามปกติจนทุกวันนี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่ผมจะฝันสักประมาณสามปีได้ครับ และนับตั้งแต่วันที่ผมรู้เรื่องนี้ ผมก็ไม่กล้าไปนอนที่แคร่ไม้ไผ่นั้นอีกเลย สำหรับเรื่องนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ ส่วนตัวผมเชื่อครับ และก็ไม่อยากไปลบหลู่ด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ